โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Mzeza001 นะครับผมไปเรามาต่อกันเลยตะกี้ผมอัดมาได้สักแป๊บนึงละแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าลืมเปิดไมค์ <laughs> ก็เลยมาอัดไมค์ตรงนี้แหละโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตรงนี้มี cutscene นิดนึงนะครับ เนี่ยตรงนี้ ดูดิแขนโคตรยาวไอ้บ้า เหมือนม้าเลยตัวเนี้ยดูดิ ตบหน้าไป โอ้ยไวรัส ชื่ออะไรวะลืมละ
Oh, what do we have here?
มาอีกละ มันก็เหลี่ยมอย่างนี้แหละ
Nikolai, don't! The city needs that vaccine!
เข้าใจไหม
More than I do. I don't think
มันกวนตีนจังวะ
wisdom I've been trying to impart on you is getting through.
โอ้ เหยียบมืออีก
Now, I know you can't put a price on life.
อ๋ อ
But I'm in this business to get paid.
เจ็บนั่นน่ะ
So let's make a deal. You go down there, battle the Nemesis, and I'll record it all and sell the combat data. Put on a good show, and maybe I don't need the vaccine. Agreed? Good.
โอ้ เออไม่เอ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่โอเคว่ะเอาจริงไม่โอเค มา นี่มีทรงนี่มีสิทธิ์ผมไม่รู้จักหรอกครับผมรู้จักแต่เนมิ ไม่พูดละ มา อีนัด มา ยิงกระสุนเลยสวย มา เนมิสิทธิ์หรอเนมิสิทธิ์หรอได้ครับว่าตามมาตั้งแต่อยู่ที่นู่นเลยนะ อะไรวะ เฮ้ยหลบ อะไรวะโดนเหรอเอาได้
Jill, is that you?
Carlos?
คาร์ลอส
You're okay. Let me spot for you.
คุณโอเค ผม support ตัวเอง
Good idea.
โอเคเดี๋ยวที่ เมื่อกี้กินกระสุนมีเป็นนัดโอ้ยไฟช็อตโอ้ยสวยมาก สวย ไฟไหม้โอ้ยไฟไหม้หลบมันให้ วิ่งหนักโอ เคมา ตรงนี้
Watch it, you've got company!
เออ เฮ้ยมาแล้ว อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งเออเต็มหัวไปนี่ วิ่งมา รับลูกตะกั่ววะ มาดิ เฮ้ยตัวนี้ขวางว่ะ วิ่งมารับลูกตะกั่ว ลูกตะกั่วไฟอะรู้จักป่ะ นะ
Here comes some more!
โอเค นี่ โอ้มาดิ มา มา สวย ใจอยู่ ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว เอ้ยมาดิ
Rip that fucker apart!
เออ เออ อุ้ยหลบได้จ้าหลบได้จ้าไอ้น้อง ยังอ่อนประสบการณ์มา เฮ้ยอะไรวะ ข้างแล้ว โอ้ยดีไม่โดน โอ้ ไป ไม่แล้วเหรอ
Got some more incoming! Behind you!
หลังคุณ ไปหลบ หลบได้จ้า ไม่ไหวแล้วว่ะไม่โอเคว่ะ นอนดิ นอน นอนนอน ยิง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  เฮ้ยหลบมาดิ เออเออรู้ว่าไม่พอใจ โอ้โหไม่พอใจจริงๆอุ้ยมันเขียวอยู่ ท่านี้ละ เราหลบได้หลบได้โอ้ยยังจะโดน อย่าขี้โกงนะอย่าขี้โกงนะโอเค มาอีกแล้ว
Here comes some more!
บอกโอ้ยอะไรวะ
Number 3!
ไปแล้วจ้ะ ออกข้างอุ้ยสวย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ลบ โอเค ไม่โอ้ไม่โดนอีก โอ้โดนอีก อุ้ยหมุนตัวท่าเยอะจริงๆเรา โอ้ อุ้ยหลบได้ เออมาดิ เออมาดิ ออกห่างก่อนออกห่างก่อนหา อุ้ยโอเค ฟังแล้วฟังแล้ว พี่หลบ ไปอีกแล้วอ่ะ ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
Got some more incoming! Behind you!
จุกโดนอยู่ นี่อย่างโกง สูตรแล้วไม่เหลือเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยดีนะไม่โดน ลมเฮ้ยสวย ยัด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  อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมาดิ ล้มแล้วล้มแล้ว เออมาดิ
Jill! Here comes a crane. Use it to climb up.
จิวไปก่อนเร็ว
Oh no. Come on.
มอน
Come on!
มอน
Jill, stay back!
มาดิ โดนเครนไปล่ะตายไหมล่ะ
Now get on!
ตอนนี้แหละขึ้นมา โอ้เหนื่อยมากจิว เหนื่อยมาก เหนื่อย
I'm gonna melt this fucker into mush.
โอ้ยกดเหรอน้ำกดเหรอโอ้ยน้ำกด โอ้ โอ้ ตายไหมล่ะ ไม่เกาะดีๆนะจิวตกไปนี่มีเน่าเลยนะน่ะ เฮ้ยตายแล้วเหรอ
Okay, I'll meet you up ahead.
โอเค มาแล้วค่ะ
Nikolai, where did you go?
มีคนร้าย แกอยู่ไหนวะ
I have to get that vaccine back.
ฉันต้องไปเอาวัคซีนกลับมา อุ้ยห้อง save โอ้ยขอบคุณครับห้อง save มาแล้วเว้ย ออกไปเจอศึกหนักแน่ พูดเลย ออกไปก่อนเลย โอเค first aid ให้ด้วย ไปเราพร้อมกันละ เราพร้อมละมา ไม่ทรงไม่ save เลยทั้งนั้นแหละ ไป โอ้ boss fight เหรอวะ มันใหญ่จัง reload รอเลย เราต้องใช้ปืนนี้ว่ะปืนนี้น่าจะโอเคว่ะ เปิดไว้ที่2โอเคมา เปิดประตู กดมัน เพิ่มพลังให้มันหรือเปล่าวะ
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
No, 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 no.
เอาวัคซีนมาไอ้ บ้า
You print money. I like money. We shall make ours an ongoing arrangement. Now drop the gun!
เฮ้ยอยากจะดรอปนะมันแกโอ้นั่นไง ยังไม่ตายจริงด้วย โอ้แล้วมันอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่าง โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะ โอ้มังกรอะไรสักอย่าง โอ้ยบ้า โอ้
Have you ever seen anything so incredible? The data on this would be worth millions. But, well, you know how it is. City's about to explode, and you can't put a price on life. <laughs> Good luck!
โอ้ยบ้า
Nikolai!
Jill!
โอ้โห
Go after Nikolai! He's got the vaccine!
ไม่กินเนี่ย เราไปเอาวัคซีนมา
What about you?
แล้วกูล่ะ
We're running out of time. I've got this.
ฉัน จะหนี ไม่มี เวลา
I know you do.
Look,
มา
just so you know,
ลอง
this is the last fucking time.
นี่ถึงเวลาที่จะตายของแกแล้วเอาดิวะแหวนได้ด้วยของไหนเอ่ย นี่อะไร
Opening compartment.
นี่อะไรวะ ทุบทุบทุบอุ้ย โอ้ มาดิ มา นี่ไง มาดิ โอ้โหนึกว่าเพลงอเวนเจอร์ ก็มาดิครับ
Cooldown in progress. Please reactivate power sources.
ดู power มันไม่ลงมันไม่ลง
Damn, it needs power.
บ้าเราต้องการ power ต้องการพลัง เก็บไว้ก่อน โอเคต้องสู้กับมันใช่ไหมเนี่ย นี่ใช่ไหมยิงนี่ใช่ไหม
Felt that, did you? How about some more?
เอามาสมอร์ โอ้โหทุบแรงมาก สวย ดูก่อนดูก่อนทำ สีเหลืองอยู่ ใช้ได้ยังใช้ได้ โอเค หมดหรือยังหมดเอ้ยมันล้มแล้ว ดึงสิครับอย่างนี้ จิวเร็ว จิวเร็วโอเคได้หนึ่ง
Two power sources remaining.
ลงวะอีกอันหนึ่ง ทันอยู่ทันอยู่อีกอันหนึ่ง จิวเร็ว เออ
One power source remaining.
เอาใช้เลย มันลุกแล้ว ยิงหนองยิงหนองยิง หนอง
Go ahead! I'm gonna put you right back on your ass.
ทำอะไรเอ่ย โอ้ยสีแดงออกมาดิเห็นแล้วนะ เอ๊ะ แตกเหรอวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรวะ โอเคโอเคโอเค เออมาดิ เวลาที่มึงจะต้องตายแล้ว
You think I don't know how to fuck you up?
ฮะ เออมาดิ มา มา ยัดปาก
Come on! Next time, take the fucking hint!
โอ้แรงมาก
Good riddance.
มาดิ ใช้ต่อได้ไหมเนี่ยเอาไปใช้ได้ไหมเนี่ย แรงมาก โอเค จะถล่มแล้วเนี่ย อ้าว ไปไม่ได้อ่ะ โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้บ้า โอ้ยมาดิ นี่มีทรงนี่มีสิทธิ์เหรอเจอตีนไหม เอาเลเซอร์ไปกินเนี่ยเป็นรูเลยปะล่ะ เดี๋ยว โอ้ยเหมือนภาคสองเลยอ่ะ
Can't let Nikolai get away with that vaccine.
เฮ้ยเฮ้ย
I hope Carlos managed to stop
มันตายแล้วสิ โอเค ต้องหรอโอเค ปิด
Oh, I can still catch him.
โอเคเอาหรอเร็วจังไป
Oh no.
โอ้ โอ้ย
You're not going to stop. Promised you this, didn't I?
โอ
No!
้
Do you have any idea what you've just done?
No, no, don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
10 minutes until missile impact.
Ah, the missile has launched. And that is my cue. Goodbye, Miss Valentine. Shame you didn't listen to me when you had the chance.
โอ้ คาร์ลอสมีชุดเกราะกลัวทำไม โอ้มันใส่หน้าอย่างเดียวเลยว่ะเออสวนมัน เออ มา
Jill!
ชิว
Shoot him!
ยิงมัน
I can't! I'll hit you!
Do it!
เดี๋ยวนี้
You have to! There's no other way.
ไม่มีทางอื่นแล้ว ต้องยิงว่ะอุ้ยยิงโดนคาร์ลอสเหรอ
Carlos!
Hey,
เอ้า
I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel.
โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายโอเคกูมีชุดเกราะกลัวอะไรวะ
What about him?
เอาไงเอาดิ
Why'd you do it?
แกทำไงต่อ
There's a price tag for everything. Even letting the world burn.
Who are you working for?
I'll tell you, if you get me out of here. I'll pay you whatever you want. You're a fool. You're a fool! If I die, you'll never find out the truth.
I don't mind a little detective work.
Jill, you all right?
There it is.
It's finally over.
So long, RC. I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us. All this death wasn't caused by a monster-making virus. It was greed. Human greed. I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them, once and for all.
โอ้โห อ้อจบแล้ว อ๋อ ก็ เป็นเกมที่สนุกอยู่นะ แต่สั้นไปนิดนึงอะ ก็ดีก็ดี ก็ น่า จะมีภาคต่อเนาะ โอเคก็เป็นภาคที่มันอยู่ใช้ได้เลยทีเดียว ผมให้คะแนนนะ ให้9 เต็ม 10เลย ครับ โอเคมี end credit ไหมเนี่ย Resident Evil 3 2 Sound Team โอ้ skip ได้ไหมมี end credit ไหมอ่ะ นี่ไง ใครอ่ะ โอ้โห ผม save ไปแค่3 ครั้งเองตายไป5 <laughs> โอเค โอเค ก็ เป็นเกมที่ เกมแรกของผมเลยนะที่ ลงช่องเนี่ย ก็ถือว่าสนุกอยู่พอสมควรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมจะดูสนุกเหมือนผมหรือเปล่านะ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมให้ช่องเล็กๆของผมเนี่ย เพิ่มไปเป็นสัก1,000 ไลค์1,000 sub 10,000 sub อย่างนี้ก็ได้นะครับผมแค่นี้ผมก็พอใจละ โอเคครับผม ก็บ๊ายบายครับ